สวัสดีครับ ผมอุ๋ยภูวสิทธิ์นะครับ Positive Man ผู้ชายคิดบวกนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ระยองนะครับระยองฮินั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาดูโครงการดีๆ อีกหนึ่งโครงการของ NOVE Estate เป็นโครงการบ้าน Super Modern Truly Luxury Home นะครับ เป็นโครงการที่สุดยอดความหรูหราทันสมัยอย่างแท้จริงนะครับ ใช้ชีวิตให้สุขด้วยบ้านที่เราดีไซน์ อันนี้คือคอนเซปต์ของ NOVE Estate นะครับ NOVE Estate เป็นโครงการบ้านเดี่ยว 3 ชั้นนะครับ เนื้อที่ใช้สอยประมาณ 500-600 ตารางเมตร 5 ห้องนอนนะครับ แล้วก็มีห้อง Walk-in Closet นะครับ มี 6 ห้องน้ำ 2 ห้องรับแขก 2 ห้องครัว 1 ห้องรับประทานอาหาร 1 ห้องเก็บของ และที่พลาดไม่ได้คือ 1สระว่ายน้ำบวกได้ terrace รอบสระแล้วก็ 1 ลิฟต์ 3 ที่จอดรถอันนี้เป็น standard ของเราอยู่แล้วนะครับแล้ว NOVE Estate เองเนี่ยก็ได้ใส่นวัตกรรมเข้าไป เป็นระบบที่เรา add on เข้าไปในบ้านได้แก่นะครับ ระบบกรองอากาศแบบ ERV Tesla Powerwall นี่เอง แล้วก็มีลิฟต์แล้วก็มีเรื่องของ Smart Home Solar Roof สิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยคือเรื่องของความปลอดภัย เราใช้ระบบความปลอดภัยของ Secom นะครับ เป็นระบบความปลอดภัยที่เป็นอันดับหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่น เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับสมาชิกทุกคนภายในบ้านนะครับ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดระยองเกาะกลอย หรือว่าเส้นระยองบ้านค่ายนะครับ เมื่อคุณวิ่งมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ คุณจะเห็นเซ็นทรัลอยู่ขวามือนะครับ เมื่อถึงแยกปุ๊บคุณเลี้ยวซ้าย 2-3 กิโลนะครับ ก็จะเจอโครงการของ NOVE Estate ที่จังหวัดระยองนี้ แล้วเราจะพาไปดูว่าที่ดินแห่งนี้มันเป็นยังไงบ้าง มันน่าอยู่ขนาดไหนนะครับ โครงการของ NOVE Estate นี่นะครับเป็นเหมือนวิถีชีวิตที่หรูหราแบบใหม่ จากความเข้าใจถึงไลฟ์สไตล์ที่โดดเด่นเหนือใครๆ โครงการของเราเนี่ยครับกำลังจะเปิดตัวขึ้น เราอยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลระยอง อยู่ใกล้โรงพยาบาล และอยู่ใกล้มหาวิทยาลัย จุดนี้คือยุทธศาสตร์ที่ดีมากๆสำหรับคนระยอง และอาจจะเป็นที่แรกหรือที่เดียวที่อันดับหนึ่งก็ได้นะครับที่ทำบ้าน 3 ชั้น บ้าน 3 ชั้นตัวนี้สามารถออกแบบได้เองได้ สามารถเปลี่ยนดีไซน์ได้ตามที่ลูกค้าต้องการ มาคุยกับสถาปนิกของเรานะครับ แล้วคุณจะได้บ้านที่คุณต้องการ ถ้ายังไงวันนี้ผมขอฝากโครงการของ NOVE Estate ที่ระยองบ้านค่ายนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ที่โครงการหน้านะครับ ผมอุ๋ยภูวสิทธิ์ผู้ชายคิดบวกลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ